ไปบอกว่าสูตรชีสเค้กอันเนี้ยง่าย
ง่ายจนคนอย่างเนะยังจะทำได้เลย ตามมา
กลัวแม่ออนกลับมาด่าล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 าไม่รอดก็ไม่เป็นไร มึงเป็นคนสวย มึงทำได้
แดกได้วะ
มึงหน้าใสไม่เป็นไร
นี่
ใช่เลย
แม่ดูไม่จริงใจเลยอะ
ใช่เลย ลูกปลายทำสวยกว่าในรูปอีก เดี๋ยวมารอดูนะคะ
เดี๋ยวมารอดูค่ะ ปายเนะเอะอะ
เดี๋ยวเราจะให้ตี <gasps> เดี๋ยวกูเติมน้ำตาลต่อให้
มันกระเด็นอะว้าย อุ้ยอร่อยอะ
วันนี้เราจะมาเอะอะ
ทำขนมค่ะ มันคือชีสเค้ก ตอนนี้เรายังอยู่ในเดือนแห่งความรักนะคะ
ใช่
ไปบอกว่าสูตรชีสเค้กอันเนี้ยง่าย
ง่ายจนคนอย่างเนะยังจะทำได้เลย กูชอบมีคำถามหนึ่งว่า เวลากูดูเขาทำขนมในแบบ YouTube อะไรเงี้ยว่าอีดอกแดกได้เหรอวะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันกินได้จริงไหม แล้วเขาบอกว่ามันง่ายขนาดที่คนอย่างนี้ยังทำได้
ความชีสเค้กนะคะ ใช้แค่เพียงหม้อทอดไร้น้ำมัน
ตามมา
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ง่ายมากนะคะ มีไข่ไก่ มีน้ำตาลเบเกอรี่
น้ำตาล
ครีมช
ครีมชีส
ีส ใครใครยี่ห้อไหนก็ได้
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายค่ะ
วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีม
แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ
แล้วอันนี้ก็คือที่ตวงอันนี้ก็ซื้อได้
เดี๋ยว เราจะมาตวงใช้ซื้อได้แต่อันเนี้ย
คือทุกอย่างที่พี่ปายบอกว่าใส่กี่กรัมกี่กรัมอ่ะเขาตวงกันอย่างนี้
คือตวงอันนี้ใช่ค่ะ มีมะนาวด้วยที่เราต้องใช้นะคะ แล้วก็มีผลไม้สำหรับแต่งหน้าหมดแล้ว
น่ารักอ่ะ
แค่นี้แป้งข้าวโพดนะคะ เราจะใช้แค่15อ่ะตวงจ้ะ
15ก็คือดู1
ใช่
อุ้ย5แล้ว15เป๊ะเชะ
เราจะมาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวก่อนนะอื่นนะคะ สิ่งที่เนต้องทำคือเนต้องวางตัวนี้ลงไป
เกินได้เหรอคะ
เกินวางเกินเลยค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ อันนี้เราพักเอาไว้ เครื่องตีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องตีมือถูกมากประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นครีมชีส375
อ่ะ
กรัม เราตวงไว้แล้ว แนะนำให้ใช้ตอนที่มันแบบอย่าแช่ออกมา เอาให้มันนุ่มนิดนึง ถ้ามึงจับมันจะรู้ว่ามันจะนุ่มแล้ว ถ้าออกมาเลยมันจะตียากสุดๆตามมึงแล้ว
จริงเหรอ ให้กูลองเหรอ
อ่ะ
กูไม่เคยเลยอ่ะ
กูทำให้ก่อน ให้เนื้อมันเนียนนะคะ แล้วก็นุ่ม
กูลองอ่ะมา
เอามา เอาให้มันเนียนนะ เนียนยัง ยัง อีกสักพักหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวกูเติมน้ำตาลต่อให้
มันกระเด็นอ่ะแม่โอ้ยต้องด่าแน่
อ่ะตีเลย อย่าทำหน้ากินน่ากลัวไงดิ
ๆใครมีวิธีตีแบบทำให้มันไม่กระเด็นบอกหน่อยนะคะ เฮ้ยเนียนมากเลยอะมึง
โหมันต้องสูงขึ้นมากกว่านี้ จริงเหรอ อ่ะปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง ระหว่างนั้นนะคะ เราต้องปาดแบบมันจะได้เนียนไปด้วยกันนี่ถ้าใครไม่มีเครื่องตี สามารถใช้ตะกร้อมือได้นะที่มันเป็นแบบหัวเป็นกลมๆอ่ะ
ว้าย อุ้ยอร่อยอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
ไม่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเนี้ยปิ้งเบเกิลอ่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะแล้วก็ทาหน้าได้ปะ
ได้โอเคตอนนี้เริ่มเนียนแล้วสิ่งต่อมาเนี่ยต้องเอาไข่ตอกไข่มาทีละฟองเราจะใช้ไข่3ฟองนะคะ
ค่ะ ไข่ แล้วก็อีกฟองนึง
อีกฟองหนึ่งหลังจากที่มันเริ่มเนียนแล้ว
สนุกอะ
ฟองต่อไปจะใช้แค่ไข่แดงนะคะแยกไข่ให้หน่อยทำได้ปะ
ทำได้ดิวะเรื่องแค่นี้เอง กลัวแม่ออนกลับมาด่าแล้วก็ตักแต่ไข่แดงแค่นี้
ได้ ว้าว
professional แล้วอะไม่กลัวแล้วลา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 
เข้ากันยังเข้ากันยัง
เข้ากันแล้วค่ะ
โอเคต่อมานะคะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลย แป้งข้าวโพดก็จะให้มันข้นขึ้น โอเคเริ่มเข้ากันแล้วค่ะพอ มะนาว
ต้องบีบเลยเหรอคะ
บีบเลยค่ะ
ทำไมบีบเอามาสองอย่างอะ
เพราะว่าอยากให้ดูว่าจริงๆมันใช้ได้2อันแต่เราจะใช้มะนาวไทย
เพราะอะไร
เพราะว่ามันก็จะได้เปรี้ยวหน่อย
อ๋อเออจริงเพราะอันนั้นมันหวานเนาะ
ใช่
หนึ่งลูกเหรอ
ประมาณนั้นแล้วก็วานิลาใช้ช้อนนี้
อ๋ออันนี้เรามีวานิลลานะคะ
วานิลาใส่ช้อนนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
หนึ่งช้อนเล็กแค่นิดเดียวเนี่ยมันมีกลิ่นเลยเหรอ
ถูก มันมีกลิ่นเลยเว้ยเชื่อกู
ถ้าเกิดใครมีอะไรเทคนิคคอมเมนต์กันมาได้นะ
และอย่างสุดท้ายค่ะวิปปิ้งครีมค่ะคุณเมย์
เสร็จละแล้วไงต่อ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วว่า
เร็ววะ
เร็ว
เอาพิมพ์มา
อุ้ยดูดีอ่ะ
คนทำเบเกอรี่นะคะก็จะต้องปาดให้หมด เพราะว่ามันทุกหยดคือความอร่อย
แล้วเราต้องทำหน้าให้มันเรียบไหมคะพี่ปาย
แค่นี้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาเปิดหม้อทอดของเรา
เฮ้ยมึงพอดีกับหม้อทอดกูเลยอ่ะ
เราใช้ประมาณ180ก่อนนะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าหน้าเราอ่ะมันจะไหม้หรือยังถ้าไม่ไหม้เราจะเพิ่มเป็น200องศาอีก5นาที
กี่นาที สวยระหว่างนี้เดี๋ยวก่อนมึงไอ้ปายช่วงนี้ทำไมหน้าดี
ช่วงนี้กูมีเปลี่ยนครีมนิดหน่อย
พี่ปายตกลงมันคืออะไรมาดู
มึงดีสัสๆกูบอกเลย
Prima Nest Whitening Bird Nest แล้ว
มันคือรังนกเว้ยเนะซึ่งจริงๆแล้วปกติอะรังนกเวลาเรากินมันก็ดีอยู่แล้วใช่ปะอันนี้มันเป็นรังนกมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนแบบตากแดดเยอะมากแล้วกูก็คือแก่แล้ว
ไม่แต่คือเอาหน้าเข้ามาดูใกล้ๆคือหน้ามึงแบบดีจริง
แต่ช่วงนี้หน้าดีจริงๆเว้ยดีขึ้น
อุ้ยนิ่มด้วยอ่ะนี่ใช้มานานยังทำไมไม่เห็นเคยเล่ามันเป็น
หน้าดี
whitening ที่แบบ
กูก็สวยกว่า ไม่ใช่ คือมันเป็นเหมือนส่วนผสมของเขาอะพรีมาเนสก็คือรังนกอยู่แล้ว นึกออกปะเฮ้ยมึงมันบางเบามากเลยเว้ย
ว้าว อ๋อ มันบางเบาแบบอุ๊ย
มันจะช่วยในเรื่องของพวกผิวหย่อนยานลดรอยต่างๆ ที่สำคัญคือมันมีวิตามินซีที่มันไม่เหมือนที่อื่น
อุ๊ย
วิตามินซีของเขามันจะเป็นอนุพันธ์เสถียรคือมันจะไม่สลายเมื่อโดนแดดหรือโดนออกซิเจน แล้วมันจะช่วยในเรื่องของรอยแดงรอยดำรวมถึงริ้วรอยต่างๆ และถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบอายุมากขึ้นก็จะเหี่ยว อันนี้ช่วยมาก มีซิก้าช่วยใน
ไปบัวบกเงี้ยเหรอ
ถูกต้องปลอบประโลมผิวอยู่แล้วเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว
อ๋อ
แล้วก็มีอีกอันนึงเขาเรียกว่าโอลิโกเปปไทด์
โอลิโกเปปไทด์ช่วยอะไรเหรอ
โอลิโกเปปไทด์มันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์มึงใช้ได้มึงเขาได้รับรางวัลการันตีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเว้ย
เนี่ย เรารู้สึกเลยว่ามันบางเบาคือมันมีความเป็น essence นะเพราะฉะนั้นน่ะ
จริงๆมันเป็น essence
กูสามารถใช้อันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยเซรั่มแล้วก็ตามด้วยครีมได้ถูกปะ
ถูกต้องถูกต้องคือกูใช้แบบนั้นเลย กูใช้ทั้งเช้าทั้งเย็น แค่ 1-2 หยด ใครที่มีปัญหาที่หน้ากับคอคนละสีกันอ่ะ อันนี้ดีมาก
กูรู้สึกว่ามันรู้สึกตึงๆขึ้น
จริงๆ ขอทานเลยแล้วกัน
เอาจริงๆนะคะตะเกียครีมที่เนกดออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ
มันเป็นใสๆเลย
เห็นนะเราแบบดีเนะว่ามันคือความรู้สึกแนบ
เออใช่ใช่ใช่
มันคล้ายๆน้ำตบอ่ะมัน feel essence น่ะอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
มันคล้ายๆคล้ายๆคือว่ามันดูแบบ มันมีช่องทางของเขา เดี๋ยวกูลงไว้ให้แล้วกันว่ากูซื้อจากที่ไหน
อันนี้เป็นแบรนด์ไทยเหรอหรือเป็นแบรนด์อะไร
เป็นแบรนด์ไทยแต่ว่าดีมากเลย มันเป็นเซรั่มวิตซีรังนก
เฮ้ยเราคือแบบขวดเขิดแบบน่ารักเลยนะฉันให้ความรู้สึกแบบพรีเมียม
เหมาะกับคนทำงาน คนที่มีไลฟ์สไตล์อย่างกูอ่ะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบชอบออกแดด หรือว่าบางคนที่เหมือนกับไม่ได้ดูแลเยอะมาก
อืม อืมอืม
คือบางทีอย่างเวลาบางคนอ่ะเขาจะดูแลเหมือนออกแดดถือร่ม
อืม
เขาเป็นแบบนั้นแต่กูไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือการที่กูอยากใช้ชีวิต อยากใช้ไลฟ์สไตล์ที่มันสนุกอยู่ แต่ว่าก็ต้องหาอะไรมาเหมือนช่วยทดแทนอะไรพวกนี้
ตอนนี้กูหงุดหงิดอะไรรู้ปะมีของดีแต่ไม่บอกนานแล้วเกลียด
ตอนนี้คือเขามีโปรอยู่ด้วยก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่าเราซื้อจากที่ไหน หรือว่าเราถ้าเกิดว่าใครอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะลองเข้าไปดูได้แบบอย่างบางทีเวลาซื้ออะไรแนะนำเลยนะว่าอย่าแบบเพื่อนบอกเฮ้ยดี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 ซื้อตาม
ก็
ลองหาข้อมูลก่อนว่ามันจะมีบางส่วนผสมอะอย่างมีคนทักมาว่าพี่คะหนูใช้อันนี้หนูแพ้ทำไมพี่ไม่แพ้เพราะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อย่างเนะอย่างเงี้ยเวลาเนะได้จากปลายมาค่ะถ้าทุกคนสังเกตคือเนะจะลงมือแล้วเดี๋ยวลงหลังมือนะคะ
เออลอง ใช่ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไป
แล้วอีกวันหนึ่งเนะก็จะลงแบบคอก่อนแล้วก็ถ้าเกิดจากนั้นมันไม่เป็นอะไรก็
ก็เริ่มลงทั้งหน้า
ยาวๆเลยค่ะจะได้สวยเหมือนเพื่อน
ฝากไว้นะคะพรีมาเนสนะคะ รับรองว่า confirm ว่าดีมากๆค่ะไปกินขนมกันดีกว่า
ตอนนี้ได้กี่นาทีละมึง
ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 10 นาที
แม่ออนมาแล้วเว้ยกูจะไปฟ้องแม่ออนว่ามึงทำครัวเขาเลยแม่ไปทำครัวแม่เลอะไปหมดเลย
ไม่เป็นไรสำหรับลูกปลา
นะถ้าเนทำอ่ะ
ล้างมือ
ตอนนี้เราอบไปประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน
โอ้ยดูดีอ่ะ
โอเค หน้าไหม้แล้วเห็นป่ะ จริงๆ หน้ามันต้องไหม้เพราะว่ามันเป็น Basque burnt cheesecake
อ๋อ
ชีสเค้กหน้าไหม้เดี๋ยวใกล้ได้แล้วเนี่ย
ตึ๊ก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 
น่าจะต้องอีกนิดนึงเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่ามันเนี่ยเห็นป่ะมันหยุ่ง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 อย่างเงี้ยอีกนิดนึง
อ๋อ หยึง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 ตลอด
ตอนนี้เราจะปรับขึ้นเป็น 200 แล้วก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ
โอเค
5 นาที
อะไรที่ทำให้มึงเริ่มแบบอะไรที่
ทำขนมใช่ป่ะ
เออ
คือเมื่อก่อนอะกูเป็นคนชอบกินขนมมากๆเลยเว้ยแล้วเวลาไปซื้ออะรู้สึกว่าอยากได้ช็อกโกแลตเยอะขึ้น
เออ
เลยทำเองไปเรียน แล้วพอเริ่มเรียนก็เริ่มรู้สึกชอบ แต่กลายเป็นกินขนมน้อยลง พอรู้ว่าเขาใส่น้ำตาลเยอะแค่ไหน
อ๋อ
ก็เลยแบบพยายามกินน้อยลง
อืม
แล้วเวลาทำเองอะมันจะคุมได้ สมมติตามสูตรน้ำตาล100 กรัม เฮ้ยลดลงนิดนึงดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือว่าใช้อะไรที่เป็นแบบวิปครีมบางอันเป็นแบบสูตร light อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ มันแล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆกลายเป็นชอบเฉย
งั้นปกติเนี่ยครีมชีสอะมันก็ใส่ตู้อบได้ค่ะ
ใช่ ปกติเขาใช้ตู้อบด้วยซ้ำหม้อทอดเนี่ยมันมีคุณสมบัติคล้ายๆเตาอบที่มีลมแหละ
อ่ะ อ๋อ เออ
ง่ายมาก หน้าไหม้มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ มันต้องไหม้อยู่แล
ถูก
้ว
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เออไม่รอดก็ไม่เป็นไรมึงเป็นคนสวยมึงทำได้มึงหน้าใสไม่เป็นไรมึงเปิดรูปให้แม่ออน
แดกได้ก่อน
โอ้
ดู
ยหน้าสวยมากใส่ช็อกโกแลตนะ
แม่ วะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ลูก
จริงๆคือหน้าตาเป็นแบบนี้
อุ้ย ใช่เลย
แม่ดูไม่จริงใจเลยอะ
ใช่เลย ลูกปลายทำสวยกว่าในรูปอีก ดูสิยังกะลาดช็อกโกแลตอ่ะ มานี่
สองคนนี้นะคะเกิดปีวัวด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็เกิดวันเดียวกันนิสัยคล้ายๆกันนะคะ
ไง นี่ไงอุ้ยดูท่าทางอร่อยอ่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะ
เดี๋ยวมารอดู จริงๆว่าถ้าเกิดใครมีอะไรเขียนข้างหน้าก็ได้นะ Happy Valentine ไอ้พวกเขียนนะมันใช้อะไรอ่ะ
ใช่ มันจะเป็นเน
อ๋อเอาเนยค่ะ
ยขาวมาใส่หยดกับสีนิดนึงแล้วก็ตีแล้วก็มาบี
แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็บีบ
บแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะ วันนี้ปายเนะ
เอะอะใครอยากให้ทำอะไรนะคะเขียนกันมาหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ทำตามง่ายๆมาลองชิมกันเถอะมึงไปเอาช้อนมา
แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะชิม คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหน้าไม่ใสกลัวหน้าเป็นริ้วรอยกลัวรอยสิวรอยด่างดำรอยแดงต่างๆนะคะ ก็พรีมาเนสนะคะ รับรองว่าหน้าใสแน่นอนค่ะ
อร่อยจนตัวสั่นแล้วมึง
เฮ้ยจริงปะเนี่ยลอง
กูสาบาน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อู้หลาล่า โอ้ยดูดิ เฮ้ยมึงอร่อยมากอ่ะ
เอาออกไปตั้งข้างนอก
กูขอเอาไปให้นดแล้วบอกว่ากูทำเองได้ปะ
ได้
โอเค ไปละบาย